นมครกไหมจ๊ะ
อ้าวแล้วนี่ใครครับเนี่ย
มองหน้านี่มีปัญหาอะไรหรือว่าที่มองมาเพราะว่ามีใจนะที่มองมาเพราะว่ามีใจนะ
เอ้ยและถ้าคุณจำได้แต่คนเนี้ยมาเจอกับเราในเทปบิวกัลยาณีและฟอร์มมันดีเราก็เลยขอ contact มาเป็นทีมงานเราซะเลย แต่ได้เฉียวมากองเราเชียวจับปั้นหมดแล้วครับ
ทำไมถึงมาเป็นแม่ค้าขายนมครกจ๊ะเนี่ยหน้าตาสวยงามขนาดนี้หรือชอบโดนหยอด
อุ้ย
อันหรือชอบโดนกอด
อุ้ย กินขนมครกไหมจ๊ะ
กินครับ
กิน
กินแม่ค้ากินแม่ค้า
แต่เราขายขนมครกนะ
แล้วแม่ค้าล่ะ
แม่ค้าไม่ค่ะเพราะว่าแม่ค้าชอบโดนหยอดอย่างเดียวเพราะว่าแม่ค้าชอบโดนหยอดอย่างเดียว
ให้เลย ให้เลย <laughs> นึกว่าไม่ขายนึกว่าให้เลย
ไม่ให้เลย
ทำไมอ่ะทำไมไม่ให้เลยอยากได้เป็นแฟน
เธอเล้าเหลืองั้นเป็นแฟนกันเลยจะได้จบ
โอ้โหสุดยอดโอ้โหสุดยอด
โอ้โหดิวด้วย
ที่รัก
ฮะ
ที่รักนั่งรอก่อน
จ๊ะ
เราแบบว่าเราต้องทำงาน
เรานั่งรอไม่ไหวแล้ว
เธอจะไปไหน
เราจะไปอยู่ข้างๆเธอ
เธอช่วยเราขายเหรอ
โอ้ยกลัวนะครับถอยกรูทีเดียวแต่แพรวานี่เห็นตัวเล็กๆแบบนี้สู้คนนะครับ
เธอจะเป็นแฟนเราเธอต้องช่วยเราขายนมครกก่อนแล้วถึงจะ
ช่วยเราขายนมครกแต่แกน่ะกินอะไรอยู่ไม่ช่วยน้องเลย
เธอจะเป็นแฟนเราเธอต้องช่วยเราขายนมครกก่อนนะ
แต่เราขายขนมจีบได้ไหมเพราะเราขายทุกวัน
หรอไม่ได้เธอเราขายขนมครกเราไม่อยากขายขนมจีบแล้ว
ทำไม ช่วยสอนเราดีเราไม่เป็นเลย
เราไม่เป็นเลยนี่เธอทำอย่างนี้
ฮะ
ใช่ใช่อย่างนี้เธออย่างนี้
ใช่ใช่อย่างงี้เธอ
โอ้สอนแบบจับมือประคองด้วย
ใช่ช้าๆเธอค่อยๆ
นี่เป็นอาจารย์ที่ดีนะเนี่ย
นี่อย่างนี้เก่งมากเธอเรียนรู้เร็วมากถ้าเธอเกิดยุคนั้นนะไอน์สไตน์ไม่ได้เกิดบอกเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เลย
แล้ว
เฮ้ยจับมือแบบนี้และไอ้นั่นกลับมา
เกิดพอจะเกิดได้ไหมความรักเรา
เอ้ย ว่ายังไงคะเธอ ว่ายังไงคะเธอ
ไอ้นี่ใครเนี่ย
ตายแล้วหลักฐานคาตาจับมือหยอดขนมครกด้วยโอ้อะไรนี่เพิ่งไปเลิกกับเมียมา
สอนเขาทำอันนี้
เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้เราคุยกันว่าไงอ่ะ
เธอไปบอกเลิกเมียหรือยังก่อน
บอกแล้วไงเนี่ยรีบกลับมาเลยแล้วเมื่อกี้เห็นนะเห็นตั้งแต่บนสะพานแล้วเนี่ยว่าทำอะไรกันเนี่ย
ก็สอนเขาหยอด ก็สอนเขาหยอดขนมครกอ่ะ
แล้วที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามบ้านไปบอกเลิกเมียเนี่ยเพื่อมาบอก
ก็เพราะว่ารอเธอแต่เขาขอให้สอนเราสอนวิชาแล้วมีลูกศิษย์ไม่ได้หรอ
แต่เราเป็นแฟนกันแล้วนะ
ใช่นี่แฟนเราเธอเป็นลูกศิษย์เราใช่นี่แฟนเราเธอเป็นลูกศิษย์เรา
โอ้โหเอาตัวรอดเอาตัวรอด
โอ้โหเขี่ยทิ้งเลย
เฮ้ยแต่เขาบอกเป็นแฟนผมนะ
ฉันไม่ได้บอกฉันเป็นแฟนเธอฉันบอกฉันเป็นแฟนเขาเธอเล้าเหลืองั้นเป็นแฟนกันเลยจะได้จบ
ได้เป็นแฟนนะเนี่ย โอ้โหสุดยอด ได้ไง
เธอไปเคลียร์กันเองก่อนเถอะฉันจะขายนมครกต่อ
ทำไมล่ะ ใช่เหรอเออการหมายความ
เธอจะเชื่อใคร
และเด็ก
ว่า
เธอจะเชื่อใคร
ช่างอะไรเนี่ยถือม้วนแรปเนี่ยจะมาแรปอาหารเหรอ
ถ้าเธอไม่เชื่อเรานะเราก็เลิกกันไปเลย
ใจเย็นๆนะ พี่ใจเย็นๆคุยกันง่ายๆผมมาจากม.ปลายสุสุรันรู้เหรอ
จะเอายังไงเนี่ย
ไอ้ฟูนี่อะไรของมันวะ
เราเลิกกันดีกว่าเราเลิกแบบเลิกอยู่เธอเลิกอยู่ตรงนี้เหอะ
อะไร
ทำไมล่ะ
เราจะเป็นบ้าเราจะเป็นบ้า
ไม่เอาละไม่เอาละ
ไม่เอาอะไร
เราไม่ชอบคนปิ้นป้อนว่ะ
เธอนั่นแหละปิ้นป้อนเธอมีเหนียวแล้วเธอมาบอกว่าเป็นแฟนเราใครกันแน่ปิ้นป้อน
แหมพอเขาจับได้หาเรื่องเลิกเลยนะเธอเขาเพิ่งเลิกกับแฟนมา
เอาไงดีวะเนี่ยแตะเนื้อต้องตัวชัดเลย ไอ้ฟู เดี๋ยว
ใช่ไอ้ฟูไอ้ฟูไอ้ฟู อยู่นี่นะ
แล้วเธอจะไปไหนเธอทิ้งเราเลยเหรอคบกันแบบแค่นาทีแรกเธอก็ทิ้งเราเลยเหรอ
แพรวานี่ต่อให้กลัวไงแต่เขาสู้คนนะครับ
มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้ฟูไอ้ฟูอยู่ตรงนี้นะลูกพี่ไม่ยอมไอ้ฟูไอ้ฟูนะใช่ไหมไอ้ฟูนั้นใช่ไหม ถ้าเธอจะหลายใจอย่างนี้ เราคงคบกันไม่ได้จริงๆหรอก
เออดีไม่อยากมีผัวแล้วอยากขายขนมครกไม่อยากมีผัวแล้วอยากขายขนมครก
<laughs> วุ่นวายจริงเลย
จะไปดีๆหรือจะไปด้วยน้ำกะทิ ไปเลย
อย่ามางอแล้วกัน
ไม่งอหรอกเว้ย ไปเลย
เนี่ย มีเป็นพันเป็นล้านคนพูดอย่างนี้สุดท้ายทุกที สุดท้ายทุกที
อะไรทุกที
ไม่ต้องมาง้อพี่
ไม่ง้อหรอกเว้ย
โอ้โหไอ้ฟูนี่ไม่ธรรมดา top form ตลอด
เธอจะกลับมาอีกทำไม
เอ้า
เราจะเลิกกันจริงๆเหรอ
เมื่อกี้เธอบอกเลิกเราไปแล้วเธอก็บอกว่าไม่ต้องมาง้อเธอกลับมาทำไมเธอมันไม่มีศักดิ์ศรีแล้วอยากคบกับคนไม่มีศักดิ์ศรี
พลิ้วอ่ะ ทำไมแพรวาพลิ้วอ่ะ
เธอไม่ต้องเข้ามาใกล้เลย
จะเลิกกันจริงๆเหรอ
ใช่
เราก็คิดว่าถ้าคนเรารักกันจริงๆก็ให้อภัยได้ เธอช่างไม่เห็นถึงความนั่นเลยอ่ะ
น้อง
จะให้เห็นอะไรอ่ะ
เอาและนี่กลับมาง้ออีกเอาไงดีเนี่ยเลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่ไม่เหลือใครแล้วอะฝั่งนู้นพี่ก็เลิกแล้วกี้ถือว่า ลืมไปได้ไหม เรา เริ่มใหม่ไหมลืมไอ้นี่ไปด้วย
พี่เป็นเพื่อนกันเปล่าเป็นเพื่อนกัน
ไม่ต้องพูดเราพูดกันอยู่สองคน
เป็นเพื่อนกันเปล่าเพื่อนกันต้องแบ่งปันกันได้
ไม่แบ่งกับใครค่ะเลือกคนเดียวถ้าใครกระโดดลงน้ำแล้วว่ายไปถึงฝั่งนั้นแล้วว่ายกลับมาแล้วเอาตัวเฮี้ยมาให้เราได้เราจะคบเป็นแฟนไม่ว่าเธอคนไหนก็ตาม
หรือว่าเราจะคบซ้อนกันดีไหม
เออคบซ้อนไปเลย
เธอไม่กล้าหรอ
ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวเราโดดเอง
เฮ้ย
ใครโดดข้ามไปแล้วเป็นแฟนเธอเลยใช่ไหม
ต้องเอาตัวเฮี้ยมาให้เราด้วยเธอ
ได้นี่ไงตัวเฮี้ยมา ขอโทษครับเราถ่ายรายการอยู่นะครับคุณครับ นี่เป็นแพรวาที่ร้องเพลงเนี่ยไม่อยากทำ เฮ้ย
อะไรเนี่ยนี่มาทำอะไรนะ
ถ่ายรายการครับเอ้ยใจเย็น
เธอใจเย็น
เอ้ยใจเย็น
เธอใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
นะ มาเพิ่มอีกคนเท่าไหร่เนี่ย
อะไร
ล็อกให้พี่ล็อกให้
อะไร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 
เฮ้ยเธออย่าตีกัน
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
เออเก่งนักใช่ไหมเก่งนักใช่ไหมเก่งนักใช่ไหมนี่ชอบแกงนักใช่ไหม
ไม่อยากคบใครแล้ว ขนมขอก็จะไหม้อีเวเลยขนมขอก็จะไหม้อีเวเลยพี่
ดาราล้อกันเล่น